หลังจากที่ยายเซโกบอกโอคารุนไปว่าจีจีเนี่ยเป็นเพื่อนสมัยเด็กและก็ยังเป็นรักแรกของน้องโมโมเจ้าโอคารุนเนี่ยแถมที่มันจะโกรธจะหึงจะหวงแต่เจ้าโอคารุนดันไปชมจีจีเฉยเลยเฮ้ชะมัดเลยแค่การแต่งตัวเนี่ยก็รู้ได้เลยว่าเป็นสายสปอร์ตและก็ยังดูเป็นคนที่จริงใจอีกด้วยแต่โอคารุนเนี่ยพูดยังไม่จบเจ้าจีจีเนี่ยก็เผยธาตุแท้ของมันออกมาแล้วนะเจ้าจีจีเนี่ยที่จริงมันก็เป็นพวกติงตองแบบนี้แหละนะทำเอาโอคารุนเนี่ยหน้าเหวอกันเลยแล้วนะผิดกับที่คิดเอาไว้เลยและคุณยายเนี่ยก็ทักจีจีแล้วนะว่าจีจีไม่ได้เจอกันนานนะซึ่งคุณยายกับจีจีเนี่ยก็น่าจะคุยกันมาก่อนแล้วแหละนะแต่ทางโมโมเนี่ยก็งงแล้วนะมาไปรู้จักกันตอนไหนแล้วพอจีจีเนี่ยก็ยังปากหวานอีกด้วยนะไปชมคุณยายเซโกว่ายังสาวยังสวยอยู่เลยนะครับคุณยายเนี่ยก็ไม่ได้เหลิงอะไรหรอกนะจีจีเนี่ยเป็นคนที่อัจฉริยะเหมือนเคยเลยนะนี่ไม่ได้เหลิงนะเนี่ยโมโมเนี่ยก็งงนะมันหมายความว่ายังไงกันเนี่ยยายยายก็บอกนะมันก็แหงอยู่แล้วตั้งแต่วันนี้หมอนั่นก็จะมาอยู่กับเราทำเอาน้องโมโมเนี่ยไม่พอใจมากๆจนน้องเนี่ยโวยวายเลยทางด้านน้องไอล่าเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเบียวแตกเหมือนเดิมนะน้องก็คิดว่าการมาของจีจีเนี่ยจะเป็นการรวมพลเพื่ออนาคตเพื่อที่จะทำสงครามแร็กนาร็อกนะฉันไม่ยอมเธอนะอายาเซโมโมการกระทำของเธอนะฉันมองออกหมดแล้วนะตอนนี้ที่ฉันร่วมมือกับเธอเนี่ยเป็นเพราะมีศัตรูตัวเดียวกันคือพวกมนุษย์ต่างดาวถ้าฉันจัดการพวกมันได้แล้วต่อไปก็คือตาเธอแล้วน้องเนี่ยก็ได้วิ่งแจ้นกลับบ้านไปเลยแล้วนะจากนั้นก็เป็นทางโอคารุนบ้างนะที่จะต้องกลับบ้านเพราะตอนนี้เนี่ยมันก็ค่ำมากแล้วโมโมเนี่ยก็บอกให้โอคารุนเนี่ยกลับบ้านระวังด้วยนะและก่อนจะกลับน้องโมโมยังได้บอกโอคารุนไว้เจอกันพรุ่งนี้นะและก็ได้บอกให้โอคารุนเนี่ยพูดมาด้วยต่อไปน่ะเป็นตาของโอคารุนแล้วโอคารุนเนี่ยก็พูดแบบเขินๆไปแล้วนะว่าไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับพอโอคารุนกลับบ้านไปแล้วโมโมก็มาถามกับคุณยายแล้วนะว่านี่มันอะไรกันแน่อธิบายมาทีคุณยายก็บอกกันนะว่าพ่อแม่ของจีจีน่ะเข้าโรงพยาบาลกันทั้งคู่โมโมก็ไม่เข้าใจแล้วนะมาทำไมต้องมาค้างบ้านเราด้วยทำไมไม่ไปค้างบ้านญาติของเขาคุณยายเซโกะก็บอกกับโมโมแล้วนะว่าแกเนี่ยใจดำจริงๆเลยคนเรามันก็ต้องพึ่งพากันสิเจ้าจีจีเนี่ยมันก็ชมคุณยายนะว่าคุณยายเนี่ยเท่ฝุดๆไปเลยคุณยายเนี่ยก็พูดขึ้นมาเลยนะว่าจีจีแกเนี่ยยิ่งพูดยิ่งอัจฉริยะจริงๆแล้วก็ได้ยกข้าวมาให้จีจีเนี่ยทั้งหม้อเลยและพอกินข้าวเสร็จแล้วทางจีจีแล้วก็โมโมเนี่ยก็มาล้างจานช่วยกันโมโมก็บอกกันนะว่ามันแปลกมากเลยเดิมทีแล้วฉันกับนายเนี่ยสนิทกันขนาดนั้นเลยเหรอจีจีก็บอกกันนะว่าตอนที่ฉันอยู่ประถมเคยล้อเลียนบ้านโมโมมาก่อนถึงจะสายไปแล้วแต่ฉันก็เสียใจมากๆและจีจียังได้บอกอีกว่าฉันน่ะดันมองเห็นผีได้แล้วนะสิโมโมก็ได้ถามกับจีจีแล้วนะว่านายเจอกับลูกปองแปงแล้วงั้นเหรอเจ้าจีจีก็งงว่ามันเกี่ยวอะไรกับลูกปองแปงและจีจีก็ได้พูดต่อว่าตอนที่เขาย้ายบ้านไปตัวเขาก็ได้ย้ายโรงเรียนไปด้วยและบ้านที่ย้ายไปเนี่ยก็อยู่ติดกับป่าไม้และภูเขาและบ้านก็ยังสวยอีกด้วยตอนแรกมันก็สนุกดีนั่นแหละแต่ว่าพอนานๆเข้าก็เริ่มรู้สึกถึงอะไรที่ผิดปกติมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นสิ่งของที่วางตามบ้านในห้องน้ำหรือไม่ว่าจะที่ไหน มันก็รู้สึกแตกต่างออกไปหมดเอาไปบอกพ่อแม่ก็ไม่มีใครเชื่อฉันก็ได้แต่คิดว่าตัวเองเนี่ยคิดมากไปเองแล้วก็ใช้ชีวิตมาตลอดโดยที่ทำเป็นไม่รู้ตัวแต่ทว่าวันหนึ่งมันก็จงใจปรากฏตัวต่อหน้าต่อตาฉันเลยหลังจากนั้นฉันก็มองเห็นมันมาตลอดและสุขภาพพ่อแม่ของฉันก็ย่ำแย่ลงมาเรื่อยๆตั้งแต่นั้นเพราะงั้นฉันเลยได้ไปขอร้องกับหมอผีที่ชื่อเสียงเนี่ยโด่งดังมาปัดเป่าผีให้และจากนั้นหมอผีสามในห้าคนก็ได้ฆ่าตัวตายแม้แต่หมอผีมืออาชีพก็ยังพึ่งพาไม่ได้และคนสุดท้ายที่เขาบอกให้มานั่นก็คือคุณยายเซโกะของโมโมนั่นแหละโมโมก็บอกกันนะว่านายน่ะอาจจะคิดถูกก็ได้ที่มาบ้านฉันนายน่ะไม่ต้องห่วงแล้วนะยายของฉันน่ะแข็งแกร่งมากๆเลยไอ้ผีแบบนั้นน่ะซัดทีเดียวก็จอดแล้วแต่ยายเซโกะก็บอกว่าข้าน่ะไม่ช่วยหรอกก็บอกแล้วไงว่าความสามารถของข้ามันใช้ได้แค่ในเมืองคามิโกเอะเท่านั้นและงานจ้างในครั้งนี้โมโมจะเป็นคนรับทำให้แล้วยายเนี่ยก็บอกให้โมโมเนี่ยไปตืบพวกผีนั่นซะและในเช้าวันถัดมาจิจิเนี่ยก็ย้ายมาที่โรงเรียนของโมโมและก็โอคารุนแล้วล่ะนะและก็ได้แนะนำตัวหน้าห้องแบบอลังการเวอร์เลยล่ะนะเอ็นจูจิจินชื่อเล่นชื่อจิจินะครับถามเอาสาวๆเนี่ยกรี๊ดกราร์ดจิจิเอามากๆกันนะแต่ทางฝั่งผู้ชายเนี่ยก็เหม็นขี้หน้าโคตรๆและคุณครูเนี่ยก็บอกให้จิจิไปนั่งข้างอายเซโมโมแล้วนะมีโกะก็บอกว่าเจ้าจิจิเนี่ยมันเป็นหนุ่มหล่อแล้วนะแต่จิจิเนี่ยมันก็ทำตัวฮาโคตรๆและเพื่อนของโมโมก็ถามกับโมโมเลยว่าแล้วหมอนี่มันเป็นใครกันแน่เนี่ยโมโมก็บอกกันนะจะว่ายังไงดีล่ะก็แค่เป็นเพื่อนสมัยเด็กแค่นั้นแต่เจ้าจิจิมันก็ลุกขึ้นมามันก็บอกว่าผมน่ะอยู่บ้านเดียวกันกับโมโมทำเอาคนในห้องเนี่ยเริ่มเข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้วทางฝั่งโอคารุนก็ดูเหมือนว่าจะคิดถึงแต่เรื่องจีจีกับโมโมแล้วนะจนเขาเนี่ยไม่เป็นอันจะเรียนเลยและพอตอนพักเที่ยงโอคารุนเนี่ยก็มาฟิตร่างกายเหมือนเดิมแล้วนะแต่ก็ได้มีโมโมแล้วนะเข้ามาทักทายทำเอาโอคารุนเนี่ยหัวทิ่มพุ่มหญ้าไปเลยแล้วนะและที่โมโมมาเนี่ยโมโมก็จะมานั่งกินข้าวและก็มาดูโอคารุนแล้วนะเผื่อโอคารุนทำอะไรแปลกๆอีกโอคารุนเนี่ยก็รีบบอกไปเลยนะเรื่องคุณชิราโทรินะผมไม่ได้เป็นคนผิดนะครับแล้วโมโมก็ถามกับโอคารุนแล้วนายน่ะกินข้าวหรือยังโอคารุนก็บอกกันนะว่าผมยังไม่ได้กินแล้วโมโมก็บอกกันนะว่าถ้าสองมือนายไม่ว่างเดี๋ยวฉันป้อนข้าวให้ละกันทำเอาโอคารุนเนี่ยหน้าแดงเลยละนะมัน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 จะดีงั้นเหรอครับแต่ก็ดูเหมือนว่าเจ้าโอคารุนเนี่ยจะอดแล้วนะเพราะจิจิน่ะมาแล้วและเจ้าจิจิเนี่ยมันก็มาพร้อมกับนมวัวรสโยเกิร์ตด้วยแล้วนะซึ่งดูเหมือนว่าโมโมเนี่ยจะชอบนมวัวรสโยเกิร์ตเรามากๆและทางเจ้าโอคารุนเนี่ยมันก็คิดแล้วนะว่ามันน่ะไม่ไหวหรอกทนดูอายาเซตีสนิทกับคนนั้นต่อไปไม่ไหวแล้วพยายามหลบหน้าไว้ดีกว่าและพอโอคารุนเนี่ยจะเดินหนีเท่านั้นแหละมันก็ได้มีเสียงมาแต่ไกลเลยนะแล้วใครมันจะยอมตัดใจเราและเสียงที่ได้ยินมาเนี่ยมันก็มาจากเจ้าตัวหุ่นกายวิภาคนี่แหละนะและแถมมันยังได้วิ่งมาทางโอคารุนอีกด้วยโอคารุนก็รีบตะโกนเรียกโมโมเลยแล้วนะและไอ้เจ้าหุ่นนี่มันก็วิ่งเร็วมากๆนะวิ่งแซงโอคารุนไปเลยไม่ว่าใครก็ไม่อาจหยุดฉันได้จีจีก็งงอะนะวันนี้มันอะไรอีกแล้วเนี่ยหรือว่ามันจะงานเข้าแล้วล่ะครับโมโมเนี่ยก็จะขวางมันเอาไว้แต่จีจีที่ไม่รู้เนี่ยก็เข้ามาช่วยโมโมไว้แล้วนะและไอ้เจ้าหุ่นกายวิภาคเนี่ยมันก็ได้กระโดดข้ามหัวเธอไป พร้อมกับไข่ที่เรืองแสงเอามากๆโมโมที่เห็นเนี่ยก็คิดว่าเป็นลูกปองแปงของโอคารุนแล้วนะเพราะว่ามันเป็นสีทองเหมือนกันเลยแต่โมโมก็ไม่ยอมให้ไอ้เจ้าหุ่นกายวิภาคนี่หนีไปแล้วนะแต่ก็ได้ใช้พลังจิตของเธอเนี่ยมาจับเจ้านี่ไว้แต่ดูเหมือนว่าแรงของมันเนี่ยจะเยอะเอามากๆมันก็ได้ลากทั้งสองคนเนี่ยลอยขึ้นไปเลยโอคารุนที่วิ่งตามอยู่เนี่ยก็บอกให้จีจีน่ะปล่อยมือจากคุณอายาเซโมโมได้แล้วและเจ้าหุ่นกายวิภาคเนี่ยมันก็ลากจีจีกับโมโมออกนอกโรงเรียนไปเลยแล้วนะโอคารุนที่ตามมาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่พอใจเอามากๆแล้วนะเพราะจีจีเนี่ยดันไปกอดโมโมเข้าให้แล้วเขาเนี่ยก็ได้ถอดรองเท้าและรองเท้าออกแล้วก็ได้ใช้พลังของยายแก่แล้วนะและก่อนจะไปเนี่ยก็ยังได้เก็บรองเท้าวางไว้แบบดีมากเลยแล้วนะและโอคารุนก็ได้วิ่งตามเจ้าหุ่นกายวิภาคมาทันแล้วล่ะนะเจ้าหุ่นกายวิภาคมันก็บอกกันนะต่อให้แกจะหยุดฉันเอาไว้ฉันน่ะก็ไม่ยอมหยุดหรอกนะและโมโมได้ใช้พลังจิตของน้องเนี่ยไปจับเข้ากับตัวโอคารุนเพื่อที่จะล้างเจ้าหุ่นกายวิภาคไว้แล้วนะแต่มันก็ไม่เป็นผลและมันก็ยังทำให้โมโมเนี่ยตีลังกากลางอากาศเลยนะเกือบทำให้รถเมล์เนี่ยชนเข้าให้แต่ก็เป็นทางโอคารุนที่มาจับมือเอาไว้ได้ช่วยทั้งสองคนไว้ทันแล้วนะและตอนนี้เนี่ยทั้งสามคนก็มาวิ่งบนหลังคาแล้วเจ้าจีจีก็โวยวายแล้วนะสัตว์ประหลาดจับมาแล้วครับแล้วก็ได้ทุบเข้าไปที่โอคารุนแล้วนะแต่โมโมก็บอกกันนะนี่โอคารุนเองโอคารุนน่ะเป็นพวกของเรานะจากนั้นโมโมก็ได้ใช้พลังจิตของเธอไปจับเข้าที่เจ้าหุ่นกายวิภาคแล้วนะและทั้งสามคนเนี่ยก็รั้งมันเอาไว้ดูเหมือนว่าครั้งนี้เนี่ยจะได้ผลแล้วนะแต่เจ้าหุ่นกายวิภาคเนี่ยมันก็ไม่ยอมไม่ง่ายแล้วนะมันก็ได้เอามือมันเนี่ยไปเกาะเสาไฟเอาไว้ฉันจะไม่ยอมตัดใจแน่และมันก็ได้แยกชิ้นส่วนของมันออกแล้วนะทำให้ทั้งสามคนเนี่ยตกใจแล้วนะจนพลังจิตเนี่ยหลุดจากการควบคุมเลยและเจ้าหุ่นกายวิภาคมันก็กลับมารวมตัวกันแล้วก็วิ่งต่อไปเลยซึ่งมันก็วิ่งหนีไปเร็วมากๆแล้วนะทางฝั่งแก๊งพระเอกก็ตามมาแล้วนะแต่ก็คลาดสายตาไปและตอนนี้โอคารุนเนี่ยก็กลับร่างไปเป็นร่างเดิมแล้วแล้วนะและก็ได้ถามกับโมโมแล้วนะว่าเราจะยังไงดีแบบนี้เราก็ตามไปไม่ได้แล้วไม่รู้ว่ามันไปทางไหนและน้องโมโมก็ได้หยิบชิ้นส่วนของเจ้าหุ่นกายวิภาคขึ้นมานะแล้วก็ทุบเข้าไปหนึ่งทีจนเกิดเสียงร้องขึ้นมาและทั้งสามคนเนี่ยก็ได้เดินไปทางนั้นแล้วนะและพอมาถึงอีกที่เนี่ยก็ไม่เจอพอทุบเข้าไปที่ชิ้นส่วนนั้นอีกรอบมันก็ไม่มีเสียงออกมาไม่มีเสียงใช่ไหมทางนั้นก็บิดซะเลยจนเสียงเนี่ยร้องครวญครางเลยแล้วนะซึ่งเสียงมันก็มาจากที่เก็บขยะตรงนี้แล้วนะพอทั้งสามคนเข้ามาเนี่ยก็มาเจอเข้ากับเจ้าหุ่นกายวิภาคนอนแผ่อาซ่าอยู่นี่แล้วนะบุคลุนเนี่ยก็ถามมานะว่าคุณอายาเซ่ทำไมถึงรู้ว่ามันจะไปไหนล่ะครับโมโมก็บอกกันนะก็ตอนที่เจ้านั่นน่ะมันแยกร่างฉันได้คว้าหัวใจมันเอาไว้ยังไงล่ะก็คิดว่ามันจะได้ผลแล้วนะก็เลยลองทุบดูแล้วมันก็ได้ผลจริงๆด้วยโมโมจังเนี่ยก็เดินเข้ามาบอกกับเจ้าหุ่นกายวิภาคนะว่าเราน่ะไม่ได้จะทำร้ายนายสักหน่อยแต่นายสัญญาว่านายจะไม่หนีไปเนี่ยฉันจะคืนหัวใจให้พออย่างงั้นช่วยเอาลูกปองแปงของนายมาให้พวกเราดูได้ไหมเพราะมันอาจจะเป็นลูกปองแปงของเพื่อนฉันยังไงล่ะจีจีมันก็พูดขึ้นมาเลยแล้วนะว่ามุกใต้สะดือเนี่ยมันฮิตกันขนาดนี้เลยเหรอครับและจู่ๆมันก็ได้มีเสียงผู้หญิงพูดขึ้นมาว่าทาโร่นั่นทาโร่ใช่ไหมซึ่งทาโร่เนี่ยน่าจะเป็นเจ้าหุ่นกายวิภาคนี่แหละนะไอ้เจ้าทาโร่ที่ได้ยินเนี่ยมันก็ตะโกนหาเลยว่าฮานะฮานะอยู่ที่ไหน และมันก็ได้ปีนขึ้นไปที่กองขยะแล้วก็ได้ค้นหาอะไรสักอย่างแล้วนะแล้วก็ได้เจอเข้ากับหุ่นกายวิภาคที่เป็นผู้หญิงน่าจะเป็นฮานะแล้วนะครับซึ่งทาโร่กับฮานะเนี่ยดูเหมือนว่าจะมี something อะไรกันสักอย่างนะฮานะก็ถามกับเจ้าทาโร่แล้วนะว่าทำไมเธอถึงมาที่นี่ล่ะทำไมถึงต้องยอมเสี่ยงอันตรายมาขนาดนี้เจ้าทาโร่มันก็บอกว่าฉันน่ะมาที่นี่ก็เพราะว่าฉันน่ะรักเธอทางโอคารุนที่ได้ยินเจ้าทาโร่พูดเนี่ยก็คิดไปถึงตัวเองแล้วนะตั้งแต่ที่เขาได้มาพบกับโมโมะชีวิตของเขาก็ได้เปลี่ยนไปโลกทั้งใบที่เคยเป็นสีเทามันกลับดูมีสีสันขึ้นมาตั้งแต่วันที่ฉันมีเธอในชีวิตฮานะก็บอกกันนะไม่ได้นะเราทั้งสองคนน่ะอยู่กันคนละโลกพอฉันหมดอายุขัยการใช้งานแล้วพวกเขาก็จะทิ้งฉันแบบนี้แหละเจ้าทาโร่มันก็บอกกันนะถึงจะเป็นขยะยังไงฉันก็ไม่แคร์นี่คือคนที่ฉันรักหมดหัวใจไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันก็ไม่ปล่อยแน่ถ้าเกิดตอนนี้ฉันไม่ทำอะไรสักอย่างฉันคงจะเสียใจไปชั่วชีวิตซึ่งสิ่งที่เจ้าทาโร่พูดออกมาจากใจของเขาจึงดูเหมือนว่ามันจะตรงกันกับใจของโอคารุนเลยแล้วนะมันเป็นความรู้สึกในใจของโอคารุนตั้งแต่ที่โมโมะเข้ามาในชีวิตของเขาทุกอย่างมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆชีวิตของเขาก็เริ่มเปลี่ยนไป